สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็พี่น้องชาวยูทูบนะ รถประเทศไทยนะครับนี่ ไม่ใช่รถเขมรนะ ไม่ใช่รถญี่ปุ่นด้วย ดูธงชาติ ไม่ใช่รถญี่ปุ่นนะครับนี่ รถไทย <laughs> พูดเล่นครับ พูดเล่น เขมรไทยก็พี่น้องกันนั่นแหละ ใครจะสู้รบ ใครจะอะไรก็อย่าไปดราม่ากัน คนที่เขาไม่เห็นด้วยก็มี คนที่เห็นด้วยก็มี เป็นกลางๆ ไว้ดีกว่า ไป มันเป็นเรื่องของประเทศครับ มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เขมรก็มีอาชีพรถขุด รถไทยก็มีรถขุด ลาวก็มีรถขุด แชร์ประสบการณ์กันดีกว่า การขัดแย้งก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของคนที่เขาเกี่ยวข้องครับ หลังจากกินข้าวเสร็จ เต็มปอลอ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ ขออนุญาตตักดินก่อน พอได้ค่าน้ำมันรถไถ พอไม่ได้จกกระเป๋า ตักลึกแล้วมันก็เขี่ยคืนให้ <laughs> มึงอย่าไปขุดเอาทางเพิ่นหลายเด้อ เอา เฮ็ดนะ อ่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ